นี่เพื่อนเราก็ติดเกาะมาสองวันแล้วนะ โอ้ยเหนื่อยนะ
นี่เพื่อนใจเย็นๆหน่อย เรากำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ
เออใช่เพื่อนใจเย็นๆหน่อยเรากำลังอยู่ในที่ไหนก็ไม่
ท่านมีแผนนะอยากฟังไหม
เฮ้ยฟัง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 
ฟังดิว่าเขาจะไม่ แผนคืออะไรเหรอ
แผนคือให้พวกนายไปตัดต้นไม้แต่ใคร
ฉันอยากรู้จริง
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
เอาขวาน
ๆท่านเอาขวานมาอยู่ท่านกำลังไปตัดต้นไม้
เออนาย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 ไปตัด
ตัดต้นไม้นะโอเคไหมทุกคน เอ๊ะตัดต้นไม้ได้ไม้มาด้วย เอ้ย นี่ต้นไม้อะไรเนี่ยตัดไม่หักฉันตัด
เออใช่นี่นายตัดภาษาอะไรเนี่ยเออฉันก็อยากรู้
ตัดสู่ infinity ไม้ คือคืนนี้เราจะทำเออแคมป์ก่อนโอเคทำแล้ว
แล้วเราจะกินอะไรกันล่ะไม่มีอาหารให้แล้ว เมื่อวันวันก่อนเราก็ยังกินนะนั้นไปเลย มะพร้าว
ฉันรู้ว่าเราจะ
เราจะกินปลาตัวนั้นไงฮ่าฮ่าฮ่าว้าว
อย่างหัวเราะนายเป็นไรน่ะ
น่าเกลียดก็บ้าแล้วฉันไม่ได้น่าเกลียดฉันขอไปหยิบขวานก่อนนะโอเคไหมฉันขอไปหยิบขวานก่อนฮ่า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 เอ้ยอยากกินปลาแล้วว้าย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 เอ้ยหยิบขวานขวาขวานแล้วเอ้ย
มาไปจับปลาปะส่วนฉันน่ะ เออไม่รู้
โอเคได้เลยเพื่อนจะไปจับปลาทันทีเอ้ยจับปลาจับปลาเอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ยเอ้ยการจับปลามันไม่ได้ง่ายนี่นะเอ้ยจับได้แล้วนี่นี่นี่เฮ้ยเพื่อนทำได้
เฮ้ยนี่นายจับจับเก่งอยู่นะ โอ้ ย
เอาจับปลาหน่อย
เฮ้ยตัดปลาตัดปลาตัดปลา
เราจะกินปลากันน่ะ
เฮ้ยเรารีบกินไหมมันเช้าแล้วน่ะ
ตัดปลาตัดปลาฉันอยากกินปลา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 
โอ้ มันเช้าแล้วมันเช้าแล้วเร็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 วเราจะสร้างแพกันน่ะสร้าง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 รีบรีบ
เออรีบตัดรีบตัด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 ปลาแล้วเราก็กินแล้วก็ไปสร้างโยนขวานทิ้งเออพวกนายกินกันนะอ่าฉันจะให้นายกินคนแรกเลยอืมเอ้ยอร่อยดีเอ้ยนายกินคนที่หลังส่วนฉันกินคนสุดท้ายอมดมดิบดิบอร่อยอร่อยอร่อยเอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีทุกคนเราสร้างแพเสร็จแล้วนี่มาเร็วมาเร็วแพกำลังดีเลยเฮ้ยทำไมไม่บอกฉันฉันอยู่มัวแต่ยืนค้างอยู่นี่แหละโอ้ขึ้นกัน
นี่ เฮ้ยรอฉันด้วยสิโอ้ทำไม
ทำไมไม่รอฉันเอออย่าลืมฉันสิฉันก็จะไปกับพวกนายนะพวกเขาจะเป็นยังไงกันติดตามตอนต่อไปได้ที่ Ford Ranger Raptor อะไรวะ